สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้คุณครูจะมาสอนในรายวิชาจินตคณิตนาดาวนะคะคุณครูมีชื่อว่าคุณครูเอ๋ยแอ๊ะฟังกันออกหรือเปล่านะคะคุณครูมีชื่อว่าคุณครูเอ๋ยนะคะวันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนการนับเลขและการการแทนค่าตัวเลขนะคะลงในนิ้วมือเรามาเริ่มกันที่อย่างแรกนะคะคือท่าเตรียมเตรียมแบบนี้ก่อนโอเคไหมคะช้าๆนะคือท่าเตรียมแบบนี้ได้กันหรือเปล่าคะถ้าได้แล้วทำท่าเตรียมค้างไว้ท่าต่อไปเซตศูนย์นับหนึ่ง สองและสามอีกรอบนะคะเซตศูนย์นับหนึ่ง สองและสามแบบนี้มืออยู่ระดับสายตาหันเข้าตัวเองแบบนี้โอเคไหมคะมืออยู่ระดับสายตาหันเข้าตัวเองแบบนี้เนาะ มือซ้ายจะเป็นหลักสิบมือซ้ายของนักเรียนนะคะจะตรงกับมือขวาคุณครูเนาะมือซ้ายจะเป็นหลักสิบมือขวาจะเป็นหลักหน่วยวันนี้สำหรับนักเรียนเราจะเรียนหลักหน่วยก่อนเก็บมือซ้ายเข้าไปเลยค่ะเราจะมาเริ่มที่หลักหน่วยนะคะเพิ่มมาหนึ่งนิ้วมีหนึ่งนิ้วเป็นเลขหนึ่ง เพิ่มมาหนึ่งนิ้วอย่างนี้มีหนึ่งนิ้วเป็นเลขหนึ่งอ่าเพิ่มมาอีกหนึ่งนิ้วตอนนี้มีกี่นิ้วนะนับพร้อมกันนะคะหนึ่ง สองอ๋อ หนึ่ง สองมีสองนิ้วเป็นเลขสองอ่าเพิ่มมาอีกหนึ่งนิ้วนับพร้อมกันอีกครั้งนะคะหนึ่ง สอง สามอ่าหนึ่ง สอง สามเป็นเลขสามอ่า สุดท้ายเพิ่มมาอีกหนึ่งนิ้วเป็นเลขสี่อ่านับพร้อมกันก่อนเผื่อใครไม่รู้หนึ่ง สอง สาม สี่เป็นเลขสี่อ่าต่อไปต้องเป็นเลขอะไรนะเลขห้าใช่ไหมคะเก็บสี่นิ้วนี้ก่อนอ่าถ้าเราจะไปเลขห้าเก็บสี่นิ้วนี้ก่อนหนึ่งนิ้วโป้งหรือนิ้วหัวแม่มือขึ้นมาเป็นท่าเยี่ยมเลยใช่ไหมคะเป็นเลขห้านิ้วโป้งหรือนิ้วหัวแม่มือของเราเป็นเลขห้านะคะเสร็จแล้วต่อจากเลขห้าเลขอะไรนะเลขหกบุ้งออกมาอีกหนึ่งนิ้วห้ากับหนึ่งเป็นเลขหกหรือใครจะนับแบบนี้ก็ได้นะคะห้าและก็หกอ่าได้กันแล้วใช่ไหมคะเพิ่มมาอีกหนึ่งนิ้วเป็นเลขเจ็ดอ่าห้ากับสองเป็นเลขเจ็ดหรือถ้าใครไม่ได้วิธีนี้นับอีกแบบได้นะคะห้า หกแล้วก็ เจ็ด ห้า หก และก็เจ็ดต่อนะคะเพิ่มมาอีกหนึ่งนิ้วเป็นเลขแปดเพิ่มมาหนึ่งนิ้วแล้วเป็นเลขแปด ห้ากับสามเป็นเลขแปด ห้ากับสามเป็นเลขแปดใครหรือใครจะนับอีกแบบทับยังไงนะห้า หก เจ็ดแล้วก็แปดอ่า ห้า หก เจ็ดแล้วก็แปดนะคะสุดท้ายเลขเก้าอ่าสุดท้ายของเราแล้วเลขเก้าทำมืออย่างนี้เลย ก็เป็นห้ากับสี่ใช่ไหมคะห้ากับสี่หรือใครที่ไม่ได้วิธีนี้นับอีกแบบนับยังไงเอ่ยห้า หก เจ็ด แปด เก้า ห้า หก เจ็ด แปด เก้าอ่าทีนี้เราได้ครบทั้งเก้าเลขแล้วใช่ไหมคะเรามาทวนพร้อมกันท่าแรกเตรียม อ่าเตรียมแล้วนะพร้อมหรือยังท่าต่อไปเซตศูนย์หนึ่ง สอง สาม เรียนหลักอะไรนะหลักหน่วยเก็บมือซ้ายค่ะเก็บมือซ้ายเข้าไปเลยเหลือแต่มือขวาขวาของนักเรียนนะคะคุณพ่อคุณแม่ช่วยน้องๆดูได้เนาะขวาของเด็กๆเลยนะพร้อมกันนะเราจะไปถึงเก้าเลยนะคะไปหนึ่ง สอง สามช้าลงนะสี่เก็บสี่นิ้วเอานิ้วโป้งขึ้นมาเป็นเลขห้า หก เจ็ด แปดและเก้าน้องๆทำกันได้ไหมเอ่ยคะอ่าทำกันได้หรือยังทำได้แล้วขออีกหนึ่งครั้งท่าเตรียม นับพร้อมกันเซตศูนย์หนึ่ง สอง สามเก็บมือซ้ายเพราะเราเรียนหลักหน่วยมือซ้ายเป็นหลักสิบอีกครั้งทวนเลขนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านิ้วอะไรเอ่ยนิ้วโป้งหก เจ็ด แปด เก้าได้กันหรือเปล่าคะถ้าได้กันแล้วสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยแล้วเจอกันอาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย